สวัสดีครับ ผมพ่อนิโคอีสาน NZ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงครับที่ตอนแลงอากาศดีขึ้นมาครับ ก็เลยขี่รถเลาะมาอีกจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับที่ที่นำเสนอครับให้พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาหรือคนทางอยู่เกาะเหนือเนาะครับเนาะทางโอ๊กแลนด์ครับ ที่ยังบ่เคยมาจุดชมวิวจุดนี้ครับ โอเคครับจังไดก็ติดตามผมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาเลาะครับมื้อนี้ครับผมนี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ จุดชมวิวครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับเฮาเหลียวเบิ่งไกลๆคือเสากระโดงเรือนี่แหละครับ อากาศเริ่มดีแล้วครับตอนนี้ เบิ่งครับวิวทางพี่ทะเลทางนี้ก็ได้ออกไปทางทะเลปากทะเลไงครับทางเขาน้ำไหลเข้ามากกับเปียครับทางนาที่นะหมองนี้เข้าเจ้าเอิ้นว่า Port Chalmers ครับ เป็นท่าเรือน้ำลึกครับท่าเรือที่เรือเข้าเจ้ามารับสินค้าครับ รับสินค้าแล้วก็สิส่งนอกประเทศหรือส่งในประเทศก็ตามครับเข้าเจ้าสิมารับในจุดนี้ครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นไม้เนาะครับเนาะท่อนไม้ที่เข้าเจ้าสิส่งพุ่นละครับ ไปขายทางเมืองจีนทางใดพุ่นละครับ เบิ่งเรือใหญ่ครับ จอดอยู่พุ่นเข้าเจ้ากำลังโหลดของลงอยู่ รถไฟก็กำลังเอาของมาส่งครับ รถไฟเอาของมาส่งเดี๋ยวเพิ่นก็สิพุ่นละครับ เอาไปลงเรือพุ่นละครับ อากาศดีครับ สวยงามครับ เมืองก็สิลงไปทางนี้แหละครับ ลงไปแต่ว่าเป็นเมืองน้อยๆครับ เรือใหญ่เพิ่นมาครับนี่จอดรับของอยู่ เอาครับ เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวผมกะสิพาเลาะไปอีกจุดหนึ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับผมตอนนี้ก็ขับรถมาจอดลงมาข้างล่างแล้วครับ ลงมาข้างล่างจักหน่อยแล้วเดี๋ยวสิพาเลาะเมืองน้อยๆครับ เป็นเมืองน้อยๆครับ เมืองนี้ ครับนี่แหละครับ เมืองเขาเจ้าก็ส่วนมากสิเป็นตึกเก่าครับ ช่วงนี้ตึกแถวนี้ก็สิประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับนี่ครับ เบิ่งทั้งสองทางเลยครับ เป็นตึกเก่าเดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะลงไปนี่จักหน่อยครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ด้านขวามือนี่ก็ทางไปไอ้ลงท่าเรือครับ เพิ่นสิเอาของมาส่งท่าเรืออิหยังก็สิไปนี่ครับ ไปข้างหน้านี่ล่ะ นี่ก็สิมีร้านขายพวกกาฟงกาแฟครับร้านร้านขายกาฟงกาแฟร้านขายไอ้ของ gift shop ครับ ไปทางนี้ก็สิมีร้านขายกาฟงกาแฟคือกันครับ มีร้านขายกาฟงกาแฟแล้วก็สิมีร้านหมู่คนหนึ่งครับที่รู้จักกันครับ เป็นคนไทยครับที่รู้จักกันนี่ล่ะอยู่เป็นคนอำเภอนาวังครับบ้านนากลางครับ เป็นคนเป็นหมู่ครับ เป็นหมู่เดียวกันครับ ผมก็เป็นคนอำเภอนากลาง เอ้ยผมก็เป็นคนอำเภอนาวังครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับร้านคนรู้จักกันครับ ชื่อร้านอยู่นี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่แวะเข้าไปหาแกดอก ครับ เดี๋ยวผมสิพาเลาะไปอีกมุมหนึ่งครับย่างข้ามถนนมาทางมาลายมาทางนี้เดี๋ยว เป็นจักแยกเลยครับเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแยกครับ เป็นห้าแยก ทางเข้าท่าเรือครับ แล้วก็ทางมีร้านกาแฟมีหม้องท่าเรือลงไปตกปลาครับท่าเรือน้อย อีกซอยนี่ก็มาอีกซอยหนึ่งครับ มานี่ก็สิมี church เก่าครับ มี church สวยงามครับ church ส่วนมาก Dunedin ที่เป็นทะเลกับภูเขาครับ เบิ่งครับ เบิ่ง church เพิ่น church เก่าครับ สวยงามครับ ตอนนี้บ่ายสองครับบ่ายสองโมง เอาครับ เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวผมสิพาแวะขึ้นไปอีกจุดหนึ่งครับ จุดสูงสุดแล้วก็เห็นวิวทาง port อีกสูงกว่าจุดที่ไปเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปอีก ครับผมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ เป็นจุดชมวิวของ Port Chalmers ครับ อยู่ Dunedin นี่นะครับ อยู่เกาะใต้ครับก็บ่ไกลจากบ้านผมครับ เบิ่งครับ สวยงามครับ อากาศออกดีครับตอนนี้ เดี๋ยวผมพาย่างลงไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าเห็น port ครับ เห็นอ่าท่าเรือครับ เพิ่นเฮ็ดอ่าหม้องจุดชมวิวให้อย่างดีแล้วครับ จุดชมวิวครับ เพิ่นเฮ็ดให้อย่างดีครับสำหรับชมวิวทั้งเทิงนี่เลย เบิ่งครับอ่านนั้นเส้นทางไปพุ่นสิไปทางในเมืองครับ สิไปทาง Dunedin ครับ ตอนนี้ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งครับ เป็นเมืองน้อยๆที่ว่าเรือสำราญเพิ่นมาจอดกามาจอดหม่องนี้แหละครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับทึ่งเรือสำราญแน่แล้วก็เรือขนของส่งของครับ จุดนะครับที่เฮาไปก้อนนั่นครับ ที่ว่าเป็นคล้ายๆกระดงเรือครับ คือจุดนั่นครับ ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ของช่องพ่อนิโคลอีสาน NZ เนาะครับเนาะจังไหนผมสินำเสนออีกคลิปต่อไปครับ ที่พาไปจุดใดที่ว่าน่าเบิงครับน่าน่าเบิงที่ว่าดูสวยงามครับ เดี๋ยวผมสินำเสนอ ก็ขอฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ของช่องพ่อนิโคลอีสาน NZ ได้เด้อครับ สวัสดีครับ